ครับสวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ channel ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับช่างศักดิ์ก็มีโอกาสนะครับได้มารีวิว รถรุ่นเก่านะครับรถรุ่นเก่าอีกหนึ่งคันนะครับก็เป็น isuzu มังกรทอง นะครับ คันนี้ก็เป็นรถของ พ่อช่างศักดิ์นั่นเองนะครับนี่เป็นรถพ่อตาช่างศักดิ์นั่นเองนะครับก็เป็นรถ บรรทุกนะครับใช้งานทั่วไป นะครับงานหลักก็ บรรทุกวัวนะครับแล้วก็ควายไป ส่งตลาดนะครับ ก็ พ่อตาของช่างศักดิ์ก็เป็นนายฮ้อยนะครับนี่ก็ใช้รุ่นนี้นะ isuzu มังกรทองก็ ใช้ดีนะครับทุกคน ใช้ดีอยู่รุ่นนี้ ถือว่าเป็นรุ่นที่ สร้าง ชื่อเสียงให้กับ isuzu เป็นตัวแรกๆตัวต้นๆเลยนะครับสำหรับ isuzu ตัวนี้นะครับ ก็ใช้งานหนักพอสมควรนะครับคันนี้ ไม่พอสมควรแหละก็หนักเลยนะครับ ก็ใช้งานหนักเลย นะครับก็ วิ่ง ทั้งวิ่งซื้อวัวนะครับวิ่งซื้อวัวซื้อควายตามหมู่บ้านนะครับแล้วก็วิ่งส่งตลาด นะครับ นี่ก็ใช้งานมา ประมาณ5ปีแล้วนะครับทุกคนคันนี้ตั้งแต่ซื้อมา นี่ใช้งานมา5ปี คันนี้ ตอนนั้นช่างศักดิ์ไปซื้อมาประมาณ 80,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 80,000 85,000 นี่แหละ น่าจะจำถ้าจำไม่ผิด ประมาณ 85,000 นะครับนี่ สภาพก็ มีสีแตกบ้างอะไรบ้างนะครับ มีสีแตกบ้างแล้วก็พวกยางพวกอะไรเนี่ย ก็มาเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ มาไล่เปลี่ยนใหม่เพราะว่าตอนซื้อมาเขาก็ขายกันตามสภาพนะครับขายกันตามสภาพ นี่ ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคอยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็ใช้ไปซ่อมไปนะครับ ใช้ไปซ่อมไปทั้ง ช่วงล่างนะครับทั้งช่วงล่างแล้วก็ ตัว บอดี้นะครับ ใช้ไปซ่อมไปมันเป็นรถใช้งานอยู่ ต่างจังหวัดเนาะทุกคนมันก็จะ เลอะขี้โคลนนะครับ เลอะขี้โคลนแล้วก็ ช่วงล่างนี่ ไม่ค่อยได้อัดฉีดนะครับช่วงล่างไม่ค่อยได้อัดฉีดทีนี้มันก็จะ เสียเร็วนะครับมันก็จะเสียเร็วใน พวก ลูกหมากปีกนก ลูกหมากคันชักประมาณเนี้ยทุกคนมันก็ จะเสียเร็วนิดนึงเพราะว่ามัน โคลนมันเยอะนะครับโคลนมันเยอะนะครับนี่ดูข้างล่างนะครับ ทุกคนใช้งาน คุ้มนะครับคันนี้ ถ้าใครมีอยู่นะครับ ถ้า ใครมีใช้ที่บ้านนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าคุ้มเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนะครับว่าเป็นเครื่องตัวไหน เดี๋ยวรีวิวภายในก่อน นี่ดูภายในทุกคน ใช้งาน รถใช้งานอย่างเดียวนะครับ นี่ใช้งานอย่างเดียว ทุกวัวทุกควายทุกข้าวนะครับ ได้หมด เดี๋ยวเรามาเปิดดูเครื่องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น ไม่มีวัดรอบนะครับ นี่เป็นตัวไม่มีวัดรอบ หัวเดียวไม่มีวัดรอบนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องกันก่อนนะว่า จะเป็นเครื่องตัวไหนนะครับทุกคน เป็นเครื่อง 90 นะครับ เครื่อง 90อ้าว สงสัยพ่อลืม ปิดฝาหม้อน้ำทุกคน เดี๋ยว คำฝากระโปรงก่อน สงสัยแกเปิด เติมหม้อน้ำแล้วลืมปิดฝานะครับนี่ ขนาดลืมปิดฝาหม้อน้ำ น้ำก็ยังมีอยู่นะครับนี่ น้ำยังมีอยู่ นี่ แกลืมปิดฝาหม้อน้ำนะครับ ก็ใช้ทนนะครับ เครื่องก็มีทำปั๊มมี ซ่อม เล็กๆน้อยๆบ้างนะครับ แต่ยังไม่ ได้ทำเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่ซื้อมานะครับ แต่จะทำพวกช่วงล่างเยอะ นะครับ คอมแอร์ก็ อันนี้พ่อตาแกเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่ น่าจะเย็นหรือเปล่าน่าจะเย็นอยู่นะ ผมก็ไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่นะครับ นานๆก็ จะ ขับทีนึงนะครับ นี่ เครื่องก็ยังแห้งอยู่นะครับ เครื่องยังแห้งอยู่ ก็ถือว่าใช้งานหนักๆนี่ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับ มังกรทองตัวนี้นะครับ มันจะมีเครื่อง 90 แล้วก็เครื่อง 85 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ 85 หรือ 80 นี่แหละประมาณนี้มันจะมีอยู่ 2 เครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 90 ไม่มี power นะครับ ไม่มี power ก็โดยรวมแล้วก็ ถือว่า ค่อนข้างที่จะ แข็งแรงทนทานนะครับ ในตัวแชสซีนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาดูแชสซีกันบ้าง แชสซีนี่แข็งนะครับ นี่แชสซีนี่แข็งมากนะครับ ขนาด บรรทุก 2 ตันนะครับ ตันกว่า 2 ตันนะครับหนักๆวิ่งไกลๆก็ ไม่เป็นอะไรนะครับนี่แชสซียังไม่ผุเลยนะครับ แชสซียังไม่ผุเลย ขนาดแชสซีมันเล็กนะครับนี่ แชสซีเล็กนิดเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็ แชสซีเล็กนิดเดียวก็ถือว่าเหล็กที่เขาทำมานี่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว ก็ดีแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวค่อนข้างเดี๋ยว FC ก็งงอีกเดี๋ยว ท่านผู้ชมก็งงว่าค่อนข้างนี่มันดีหรือไม่ดีมันก็ดีแหละทุกคน เหล็กเนี่ยหนานะครับ ถึงมันจะเล็กแต่เขาใช้เป็นเหล็กหนานะครับ รุ่นเก่าๆเนี่ย ดูแหนบดูเฟืองท้ายนะครับ เป็นรุ่นเก่าเขาใช้เป็นเหล็กหนาไปเลยครับ นี่อันนี้ก็ไปเกี่ยว อะไรเกี่ยวต้นไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ไฟท้ายนี่ต้องทำครอบนะครับ ไฟท้ายต้องทำครอบถ้าไม่งั้นมันแตกนะครับ เวลา ขนาดครอบไว้ก็ยังแตกนะครับ เวลาไปขึ้นวัวนะครับ มันก็แตกนะครับ สองฝั่งเลยป่ะฝั่งนี้ไม่แตกนะครับ ทุกคน ฝั่งนี้ไม่แตก นี่ตัวนี้ ด้านหลังต้องทำเป็นถอดได้นะครับ ทุกคนนี่ พ่อเขาจะทำเป็นแบบถอดได้นะครับ เวลา ไปตรวจสภาพต่อภาษีก็ต้อง เอาฝาท้ายนู่นฝาท้าย เนี่ยฝาท้ายยังเก็บไว้อยู่ ฝาท้ายต้องเก็บไว้นะครับ นี่ฝาท้ายต้องเก็บไว้ เพราะว่าต้องถอดด้านหลังออกนะครับ แล้วก็ ใส่ตัวฝาท้ายเข้าไปมันถึงจะตรวจสภาพได้นะครับ ไม่งั้นมันตรวจสภาพไม่ได้ นะครับ ถือว่าใช้คุ้มเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็ ยังไม่ได้ทำสีให้ใหม่เลยนะครับ อันนี้ มือเปิดหักแล้วนะครับ มือเปิดหักเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนี่ ก็แอร์เย็น มีเพลงด้วยนะทุกคนมีวิทยุด้วย นี่ แอร์เย็นเพลงเพราะ แอร์เย็นเพลงเพราะแต่เบาะขาดหมดแล้ว เบาะขาดหมดแล้วยังไม่ ที่อู่ผมก็ไม่มีเบาะนะครับ ถ้ามีก็จะเอามาใส่ให้พ่ออยู่แต่ไม่มีเบาะเลย นะครับต้องเอาไปเย็บอย่างเดียวรุ่นนี้มันไม่มีขายหรอก ต้องเอาไปซ่อมอย่างเดียว นะครับ อันนี้แผงประตูผมเปลี่ยนใหม่ไปรอบนึง เปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับแผงประตู โอ้ดูหลังคานะครับ หลังคาเป็นแอ่งเก็บน้ำเลย นะครับ หลังคาเป็นแอ่งเก็บน้ำได้เลย ตัวนี้ด้านหน้าจะเป็นแม็กแล้ว ด้านหน้าอันนี้แม็กตั้งแต่ซื้อมาเลยนะครับทุกคน เป็นแม็กตั้งแต่ซื้อมาเลย แต่ด้านหลังพ่อเขาเปลี่ยนเป็นล้อกระทะแล้ว นี่ เป็นล้อกระทะแล้ว เพราะด้านหลังมันบรรทุกหนักเนาะถ้าใช้เป็นล้อกระทะมันก็จะใช้ดี นะครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า เดี๋ยวช่างศักดิ์กลับมาอยู่บ้านค่อยมาทำสีกันใหม่นะครับ ค่อยมา modify กันใหม่ นะครับสำหรับคันนี้ นะครับ เพราะว่ามันถ้าทำสีใหม่มันก็ จะดีขึ้นกว่านี้แหละนะครับ แต่ไม่มีเวลาทำให้เลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับเดี๋ยวดูรอบ รอบๆไปก่อน ประมาณนี้นะครับ ถือว่าใช้ดีแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับ แข็งแรงทนทาน ก็ ใช้ไปซ่อมไปนะครับ ใช้ไปซ่อมไปเลยทีเดียว ดูไฟ รุ่นนี้ของผมมีอยู่2คันนะครับ อยู่ที่ศรีสะเกษคันหนึ่งนะครับ เป็นรถที่ผมซื้อจากที่อู่ นะครับ เป็นรถที่ผมซื้อมาเนี่ยดูบันไดบุ๋มหมดแล้ว บันไดนี่มันไปโดนเวลา ไปตามท้องนานะครับ มันจะไปโดนตรง คันนานะครับ มันจะไปขูดคันนา ดูแชสซียังสวยนะครับ แชสซียังสวย แต่ช่วงล่างนี่ซ่อมหมดเยอะแล้ว ดูฝั่งนี้ โอ้เต็มเลย ด้านท้ายนี่เล็กนะครับทุกคนเนี่ยด้านท้ายนี่เล็กนะครับ ด้านท้ายนี่เล็ก มันจะมีเมื่อก่อนพ่อเขาจะใช้เป็นนิสสันนะครับนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับก่อนที่จะมาซื้อตัวนี้ นะครับ เป็นนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับบิ๊กเอ็ม เป็นตัวนั้นจะเป็นฝาแดงนะครับ เครื่องฝาแดง 2005 นะครับ ฝาแดง 2005 เป็น TD เป็น TD หรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมว่าน่าจะเป็น TD เครื่อง TD 2005 นะครับ ก็ใช้ดีนะครับ แต่ทีนี้พ่อเขาเลยมาเปลี่ยนเป็น isuzu นะครับ ก็โอเคโดยรวมนะครับสำหรับใครที่มีรุ่นนี้อยู่ก็ถือว่า เป็นรถใช้งานจริงๆนะครับ นี่ก็คือรถใช้งาน ก็ใช้งาน แล้วก็ซ่อมไปด้วยนะครับ ใช้ไปซ่อมไปนะครับ ทุกคน ใช้ไปซ่อมไปนั่นแหละมันถึงจะดีนะครับ ประมาณนี้เลยคือคอกสูงนะครับคอกสูง คอกนี้ก็บรรทุกได้ประมาณ บรรทุกวัวถ้าเป็นตัวใหญ่ๆก็ประมาณ3ตัวนะครับ 2-3 ตัวประมาณนี้นะครับ วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ ขนาดฝาหม้อน้ำเปิดยังน้ำไม่ดันนะครับปกติถ้า เปิดขนาดนี้นะดันเรียบร้อยนะครับ ดันเรียบร้อยเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันบ้างทุกคน เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันบ้างเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู นะครับ มันจะไหลหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ มันไม่มีเบรกมือนะครับ มันไม่มีเบรกมือนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ ทีเดียวติด ทีเดียวติดเลยนะครับทุกคน ทีเดียวติดเลย เครื่องฟิตนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับทุกคน ดูด้านล่าง เนี่ยสไตล์ isuzu ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงดังนะครับทุกคน เงียบพังดังวิ่งนะครับ เงียบพังดังวิ่ง สไตล์เขาเรียกอะไรคำคมนะครับคำคมของ isuzu นะครับคำคมของเขา นิ่ง อันนี้เบรกมือใช้ไม่ได้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เงียบพังดังวิ่งนะครับ isuzu ตัวนี้ ครับผมประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับรีวิวรถคอกนะครับ อันนี้รถคอก รถคอกซิ่งนะครับนี่รถคอกซิ่ง รถคอกซิ่ง รถใช้งานจริงๆนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างศักดิ์ channel ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจยังไงก็ฝากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ากันมาได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ